สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมเอาบรรยากาศตอนเย็นที่ประเทศฟินแลนด์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ ที่ประเทศฟินแลนด์ถ้าหากว่าเข้าช่วงฤดูหนาวแล้ว จะมืดเร็วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สว่างช้าค่ะ อันนี้เป็น เป็นไฟคริสต์มาสที่ต้อมติดประดับนะคะ ยังไม่ถึงคริสต์มาสค่ะ แต่ว่าต้อมติดประดับไว้ไว้ก่อนนะคะ เพิ่มความสว่างค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ห้าโมงเย็นของที่นี่แต่ก็มืดแล้วค่ะ ก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่นะคะ ที่บ้านต้อมคืออยู่อยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านบ้านน้อยบ้านเด็กเล่นนะคะ บริเวณโดยรอบค่ะท่านผู้ชม ดูท้องฟ้านะคะ อากาศตอนนี้ก็หนาวมากค่ะ บวกสององศานะคะ ก็ยังยังยังอยู่ในบวกอยู่ แต่ก็หนาวแล้วก็มีฝนตกด้วยค่ะ พื้นก็เปียกไปหมด สนามหญ้าก็เปียก มองท้องฟ้า ตรงมุมนี้เป็นเป็นมุมที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตรงนี้นะคะ สว่างสว่างนะโอเคค่ะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ